มาถูกแล้ว คือองค์การ อิสระต่างๆนะครับหน่วยงานอิสระมันไม่มีในโลกมันเป็นอำนาจที่สี่ไม่ใช่อำนาจธิปไตยเป็นของฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการและฝ่ายนิติบัญญัติ จึงเรียนว่าเนื้อหาทั้งหมดนะครับ เป็นปัญหาว่าเราต้องเคารพหลักวิชา และปมเงื่อนของประเทศนี่ไม่ได้อยู่ที่ตัวนายกหรือมาอยู่ที่ศาลหรืออยู่ที่สวแต่มันอยู่ที่ว่า มันไม่เป็นประชาธิปไตยนะครับสร้างให้มันเป็นซะแล้วเนี่ยอันนี้ก็แก้ได้ครับนะครับ
คือเมื่อกี้ท่าน อาจารย์ประหยัดพิมพาพูดถึงเรื่อง กรอบความคิดไทย ท่านยกตัวอย่างเรื่องศรีธนญชัยผมก็สะกิดใจอยู่ว่าเนี่ย คือคือคือเรื่องตัวละครหรือเรื่องทัศนะทางความคิดเนี่ย ของไทยเราเนี่ย มันมันเริ่มจากมิจฉาทิฏฐิ แต่ถ้าตัวตลกของญี่ปุ่นเนี่ย ที่ชื่ออิคิวซังจำได้นะ มันจะเริ่มจากประโยชน์ของสาธารณะ
ปัญญา
ปัญญา
อ่า
อิคคิวซังกับศรีธนญชัยคือตัวละครในสังคม
เช่นเดียวกันแต่ว่าคิดเหมือนเหมือนกัน
เช่นเดียวกัน แต่ว่าคิดไม่เหมือนกัน ศรีธนญชัยนี่เป็นเรื่องเอาเอาประโยชน์ตัวเอง
ครับเป็นที่ตั้ง
อิคคิวซังเนี่ยเป็นเอาประโยชน์ตัวเองเป็นที่ตั้ง ซึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิ
ฮะ
ส่วนอิคคิวซังเนี่ยเอาประโยชน์สาธารณะเป็นตัวตั้งและทางออกของเขาเนี่ยฉลาดพอๆกัน แต่ว่าเพื่อเป้าหมายคนละอย่างหนึ่งศรีธนญชัยเอาประโยชน์ตัวเองเอาตัวรอดก่อน มันเป็นเป็นเป็นคุณลักษณะของสังคมที่แตกต่าง
เป็นปัญหาเป็นปัญหาเทคนิค ไม่ไม่ใช่เป็นปัญหาหลักการนะครับ
ทีนี้ไอ้สิ่งที่เราพูดกันอยู่เนี่ยก็คือว่า วันนี้เนี่ย การที่จะบอกว่า อะไรชอบไม่ชอบอะไรถูกไม่ถูกเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่อยู่ที่เนื้อหา แต่อยู่ที่อำนาจก่อน คืออำนาจต้องมาก่อนแต่นี่อาจจะเข้าใจยากนิดหนึ่งท่านผู้ชม ก็คือคือเมื่ออำนาจเป็นของปวงชนของประชาชนแล้วเนี่ย ย่อมต้องปกป้องตัวเองว่าอันนี้คืออำนาจของข้าพเจ้า ถ้าอะไรมันจะมาทำให้บิดเบือนปิดแปดเปื้อนในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามเขาจะไม่เอานะครับแต่วันนี้พอ พอจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะมีการ เอานักวิชาการเข้ามา วันนี้เนี่ย มันก็จะเกิดการร่างยกร่างขึ้นมาโดยโดยกลุ่มคนบางกลุ่มที่บอกว่าตัวเองคือนักกฎหมายมหาชน ผมไม่อยากเอ่ยชื่ออาจารย์ท่านใดซึ่งซึ่งเป็นที่รับรู้กันเยอะแล้วก็ท่านก็ร่างมาไม่รู้กี่ฉบับแล้ว เหมือนกับขออภัยท่านอาจารย์มีชัยเหมือนกับยึดอำนาจมาทีหนึ่งก็เรียกหาอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ผมไม่แน่ใจว่าท่านอาจารย์มีชัยท่านยกร่างรัฐธรรมนูญมากี่ฉบับแล้วแต่ก็เข้าวงจรอุบาทเหมือนเดิมนะทุกฉบับเหมือนเดิมเพราะว่าคนที่อยู่เบื้องหลังที่ไปสั่งให้เขียน ไม่ใช่อาจารย์มีชัยเองอาจารย์มีชัยเป็นเพียงนักเทคนิคที่รู้ว่าเขียนอย่างนี้มันล็อกอย่างนี้ไว้เขียนอย่างนี้ล็อกอย่างนี้ไว้คือคือรู้กันหมดแต่ว่าสรุปแล้วมันไม่เป็นประชาธิปไตย เมื่อไม่เป็นอำนาจของประชาชนแล้วมันไม่ไปปกป้องสิทธิเสรีภาพ ไม่ไปให้ความเสมอภาคไม่ไปให้เรื่องหลักพลาดอนภาพเรื่องอยู่ด้วยกันฉันไม่มีบอกข้าต้องถูกคุณผิด มันก็อยู่กันอย่างนี้ เมื่อเป็นอย่างนั้นนี่ผมจึงคิดว่าโจทย์ใหญ่ ใครร่าง โจทย์ใหญ่ใครร่างก่อน วันนี้ต้องเถียงกันตรงนี้ก่อน เพราะฉะนั้นอย่าคิดไปเขียนหรือว่าเอาคนเดียวร่างก็ไม่เป็นไรแต่ว่าให้เอาประเด็นต่างๆที่สำคัญสำคัญเนี่ยไปทำประชาพิจารณ์ไปทำประชามติ ผมคิดว่าอย่างนี้น่าจะเป็นทางออกที่ดีเพราะวันนี้ เราไม่อยู่อำนาจไม่ได้อยู่ในอำนาจแบบที่ อเมริกามาเขียนให้ญี่ปุ่นรัฐธรรมนูญนะแล้วเราไม่อยู่ในการต่อสู้เพื่อจะเป็นเมืองขึ้น เพื่อหนีจากความเป็นเมืองขึ้นเช่นสหรัฐอเมริกาที่หนีจากเป็นเมืองขึ้นอังกฤษแล้วมาประกาศอิสรภาพแล้วก็เอาคุณค่าที่ตัวเองปรารถนาอยากเป็นอยากมีอิสระมาตั้งเป็นค่านิยมของชาติจึงปกป้องสิทธิเสรีภาพอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่ใกล้ๆเกาะนิวยอร์กเนี่ย ชูตระหง่านเลย ฝรั่งเศสก็สนับสนุนให้ยึดถือตรงนั้นมันก็เป็นเรื่องของอิสรภาพของโลกจนมาเป็นกติกาของ ยู เอ็น เรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องสิทธิเสรีภาพสิ่งเหล่านี้มันเป็นอุดมการณ์ของสังคมซึ่งวันนี้เอาล่ะ ก็หลายคนก็มาบอกว่าของเราอาจจะมีปัญหาเรื่องเราปกครองในระบอบ ประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุข ซึ่ง การมีพระมหากษัตริย์ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อประชาธิปไตยมีได้
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกัน
อันนี้มันรูปของรัฐ
ญี่ปุ่นก็มี
มีครับรูปของรัฐ
อังกฤษก็มี
มันอยู่ที่
สวีเดนก็มี
มันอยู่ที่อำนาจมันไม่ได้รูปของรัฐครับ
ทีนี้ ขอสรุปคนละสักหนึ่งนาทีในช่วงสุดท้ายนี่ว่าเอาละในช่วงแก้เนี่ย ท่านสมพรเห็นยังไงว่าว่าควรจะเริ่มต้นจากที่ใดใช่ไหม
คือปัญหาปมเงื่อนของประเทศนะครับเมื่อเกิดวิกฤตทางประชาธิปไตยขึ้นทุกครั้งเนี่ย เราจะมองไปเห็นรูปธรรมของรัฐธรรมนูญว่าเป็นปัญหาและอุปสรรค ความจริงถ้าเราทิ้งแนวทางรัฐธรรมนูญนะครับมาเอาแนวทางประชาธิปไตยเสียเนี่ย นะครับแล้วค่อยร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยขึ้นทีหลัง ให้สอดคล้องกับประเทศชาติ
ทำยังไง อำนาจของปวงชนจะเกิด
ก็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 ต้องยกเลิกระบอบเผด็จการ
ยกเลิกยังไง
สถาปนา ยกเลิกก็คือประกาศ กฎบัตรกฎหมายหรือมรรควิธีอันใดนะครับ
ที่เป็นของเผด็จการ
ที่เป็นของเผด็จการอันเลิกเสียทั้งสิ้น
ให้เลิกเสีย ถ้างั้นเราเราในสภาก็เดินทางถูกแล้วสิวัน
ได้ถูกครับก็มาถือว่าอันใดที่สอดคล้องกับหลักการแนวทางประชาธิปไตยเนี่ยให้ถืออันนั้นอันใดที่เป็นเผด็จการยกเลิกเสียทั้งสิ้น
แทรกท่านผู้ชมว่าขณะนี้ในรัฐสภานะครับมีกรรมการ ที่ปรึกษากฎหมายของท่านประธานสมศักดิ์เกียรติสรนนท์ กำลังจะยกร่างกฎหมายขึ้นมาเพื่อ ทำให้ กฎกติกาประกาศคำสั่งพรบอะไรต่างๆที่ออกโดยคณะเผด็จการให้เป็น เสมือนไม่มีเสีย
นั่นแหละนั่นแหละก็คืออันนี้แล้วก็
คือยกเลิกบอก
มันก็ไม่เกิดความขัดแย้งนะครับในประเทศก็จะแก้ปัญหาได้พม่านี่ก็ทางเดินก็คือทางเดินสู่ประชาธิปไตยและสันตินะครับ
เลิกรบกันกับ เค เอ็น ยู
ครับก็ก็เลิกแล้วก็ใน
ปล่อยนักโทษการเมือง
ในประเทศก็จะสร้างประชาธิปไตยโดยสันติ ส่วนในภูมิภาคเราเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ยเราก็ไม่เสียเปรียบเพราะเราเป็นประชาธิปไตยถ้าไม่เป็นประชาธิปไตยก็เสียเปรียบและการที่ท่านนายกไปประชุมที่ดาวอสครั้งนี้นะครับ โลกเนี่ยถึงทางตันของระบบทุนนิยม เพราะปัญหาที่ท่านนายกจะไปเสนอนะครับ ผมฝากผ่านรายการนี้ไปด้วยก็ได้ก็คือว่า
ท่าน
หลักการก็คืออหิงสา
ท่านอาจจะดูอยู่
ครับอหิงสาคือไม่ต้องไปเบียดเบียนคืออภิมหาอำนาจต่างๆไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันกลายเป็นมนุษยธรรมมนุษยชาติโลกก็เกิดสันติภาพสันติสุขนี่คือสิ่งที่ดาวอสต้องประชุมว่าห้ามกดขี่ห้ามขูดรีดกันแล้วแบ่งปันกันอย่างอหิงสาก็นำไปสู่ทางออกของอเมริกาของยุโรปได้ครับ
นั่นคือทางออกของโลกได้จริงๆเชิญอาจารย์ประหยัดครับ
ครับผม นิดเดียวครับ <coughs> คือจะให้ใครเป็นผู้ ร่างนั้น ผม ผมขออนุญาตเรียนฝากอาจารย์ไปด้วยว่าต้องยึดโยงให้ได้กับประชาชน
โอเค
ไม่ใช่ให้บุคคลบุคคลใดบุคคลหนึ่งมาเสนอตัวร่างเพราะว่ารัฐธรรมนูญนี้จะใช้ไปตลอดปีตลอดชาติเราไม่อยากให้มีหลายๆรัฐธรรมนูญอีก
อยากให้มีอยากให้เป็นฉบับสุดท้ายแล้ว
เพราะฉะนั้น ครับอย่าให้เป็นฉบับสุดท้ายแล้วก็ที่มาของคนที่จะมาร่างเนี่ยจะต้องมีที่มาที่ยึดโยงจากประชาชนไม่ใช่ นึกขึ้นมาได้เอาสวเอาสสมาเป็น หรือว่าเอาสวที่เลือกตั้งมาเป็นอย่างที่มีผู้คนเสนอหรือว่า ข้าจะร่างให้เนี่ยให้ยุติให้ความคิดเหล่านั้นซะ ให้มาจากประชาชนโดยตรงครับ
ปัญหาครับท่านผู้ชมมีแต่คนอยากเป็นสสรแต่ ไม่ได้มีความรู้ว่าการปกครองที่ถูกต้องชอบธรรมการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเป็นอย่างไรไม่รู้ ขอเป็นสสรอย่างเดียว ก็จะภูมิใจในชีวิตแล้ว <laughs> นี่ก็เป็นปัญหาเช่นเดียวกันวันนี้เวลาหมดพอดีครับหยิบยกเรื่องประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือยกร่างใหม่มาให้ท่านผู้ชมช่วยกันคิดผมไม่ฟันธงละเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของทุกท่านของทุกคนก็ขอว่าวันนี้เราเริ่มต้นคิดช่วยกันถึงวันหนึ่งพอเราเป็นประชาธิปไตยแล้วมันก็เดินทางได้ประเทศไทยก็จะเป็นหนึ่งในอาเซียนที่ อยู่ในแนวหน้านะครับแล้วก็จะเป็นหนึ่งประเทศในโลกที่คนเขาชื่นชมยินดีวันนี้เรากำลัง ผมไม่อยากพูดมันช้ำใจก็อยากให้ท่านช่วยกันขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรายการมองไทยมองเทศกับกระผมวิบูลย์แช่มชื่นทุกคืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์สี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มครึ่งครับวันนี้หมดเวลาพวกเราสามคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ สลิมเฮอร์บัลแคปซูลหรือสมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชาย ทานประจำไม่เป็นอันตรายไม่ระบายพร่ำเพรื่อไม่มีผลข้างเคียงไม่มวนท้องทำให้เอวท่านเล็กลงทั้งหญิงและชายขับถ่ายเมื่อไขมันในลำไส้ ลดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดเจ็ดวันแล้วท่านออกกำลังกายควบคุมอาหารราคารวมค่าส่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม สี่